ความแข็งแรงที่แท้จริงคืออะไร เรามักถูกสอนให้เชื่อว่า พลังกายต้องแลกมาด้วยการเสียสละของชีวิตอื่น ต้องบริโภคเนื้อหนังเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ แต่ในโลกที่ศิวิไลซ์อย่างแท้จริง ธรรมชาติได้ซ่อนรหัสลับแห่งความแข็งแรงไว้ในสิ่งที่เรียบง่ายกว่านั้น นั่นคือเมล็ดถั่วเหลืองเล็กๆ ที่ผ่านการบ่มเพาะด้วยกาลเวลา มาทำความเข้าใจวิทยาศาสตร์แห่งชีวิตกันก่อนค่ะ ในถั่วหมักญี่ปุ่นหรือนัตโตะ มีขุมทรัพย์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน นั่นคือวิตามิน K2 เจ้าวิตามินตัวจิ๋วนี้คือกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูนำแคลเซียมเข้าไปสะสมในกระดูก นี่คือคำตอบว่าทำไมชาวญี่ปุ่นถึงมีกระดูกที่แข็งแกร่งแม้ในวัยชรา ไม่ใช่แค่กระดูก แต่หัวใจก็ได้รับการปกป้องด้วยเอนไซม์นัตโตไคเนส ที่ช่วยให้สายธารโลหิตไหลเวียนอย่างอิสระ ดั่งแม่น้ำที่ไร้สิ่งกีดขวาง และในทุกคำของเทมเป้และถั่วเน่าไทย ยังเต็มไปด้วยกองทัพจุลินทรีย์ดี หรือโปรไบโอติกส์ ทหารตัวน้อยที่คอยปกป้องลำไส้ ซึ่งเป็นปราการด่านแรกของร่างกาย นี่คือความมหัศจรรย์ของโปรตีนพืช โปรตีนที่สะอาด บริสุทธิ์ และทรงพลังเทียบเท่าเนื้อสัตว์ แต่เบาสบาย ไร้ซึ่งคอเลสเตอรอล เมื่อเรามองให้ลึกลงไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของโภชนาการ แต่มันคือวิถีแห่งบารมี 30 ทัศ คือการทานอาหารที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาบารมี ร่างกายของเราเปรียบเสมือนวิหาร วิหารที่ควรสร้างขึ้นจากความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ความเจ็บปวด เมื่อเราเลือกโปรตีนจากพืช เรากำลังประกาศว่า เราสามารถแข็งแกร่งได้โดยไม่ต้องเบียดเบียนใคร Strong without killing พลังที่ได้มาจึงเป็นพลังที่เย็น สงบ และยั่งยืน จากทารกสู่วัยหนุ่มสาว จนถึงวัยชรา ถั่วเหลืองคือมรดกที่พระแม่ธรณีมอบให้มนุษยชาติ เพื่อหล่อเลี้ยงวงจรชีวิตสีขาว ให้เรามีแรงกายเพื่อสร้างคุณงามความดี และมีแรงใจที่จะโอบอุ้มโลกใบนี้ นี่แหละค่ะ คืออารยธรรมที่แท้จริง ความศิวิไลซ์เริ่มต้นง่ายๆ ที่จานอาหารของคุณ